อ่าสวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะเอาวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่ๆวันนี้แม่บ้านนะคะพี่คะพบกันเช่นเคยนะคะพี่กับ อี พี แบ่งปันยามเย็นของเรานะคะพี่จ๋าหนึ่งเอ่อหนึ่งองค์สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทจ้ะอ่ะฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะสำหรับช่องทางในการติดต่อค่ะพี่ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้าค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะพี่จ๋าสนใจค่ะพี่สามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมค่ะ เพิ่มเพื่อนโดยหมายเลขโทรศัพท์ add ไลน์กันเข้ามานะคะพี่จ๋าหนึ่งองค์สององค์ส่งทุกรายการนะคะพี่ติดต่อกันเข้ามาค่ะสะดวกเป็นปลายทางโทรกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่จ๋าทิ้งที่อยู่ไว้เดี๋ยวแม่บ้านจะส่งพัสดุให้รอบบ่ายสองของทุกวันค่ะอ่าวันนี้ก็มีพระพี่รับชมกันหนึ่งชุดนะจ๊ะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะพี่อ่านี่เป็นหมายเลขที่หนึ่งนะคะพี่ขาสอบถามเจ้าของเขามาเขาบอกว่าเป็นพระปิลันเนื้อผงค่ะพี่ ปิลันนะคะพี่จ๋าพระปิลันเนื้อผงค่ะข้อมูลผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยนะคะพี่นี่นะคะเป็นปิลันเนื้อผงเก่าค่ะ แบ่งปันพี่ พี เอฟ ซี ที่สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยสามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะอ่านี่เป็นหมายเลขที่หนึ่งนะคะพี่อ่ะหมายเลขที่สองค่ะพี่จ๋าเป็นชินราชเนื้อดินนะคะอันนี้เป็นเนื้อดินนะพี่จ๋าเป็นเบาๆค่ะพี่ชินราชเนื้อดินนะคะพี่จ๋าเก่าสวยเลยค่ะแบ่งปันที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ พี่ๆที่ถูกใจสนใจนะคะพี่ขาสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะพี่หนึ่งองค์สององค์ส่งทุกรายการนะคะพี่ชินราชเนื้อดินสามร้อยบาทค่ะอ่ะหมายเลขที่สามเป็นพระเลี่ยงพร้อมเลี่ยมค่ะพี่พระเลี่ยงเนื้อดินนะคะพี่จ๋า มาในเลี่ยมเก่าๆค่ะพี่ พร้อมใช้นะคะพี่จ๋ามีเลี่ยมด้านหลังเหมือนมีเป็นแร่ดอกมะขามโปรยปลายนิดหน่อยนะคะพี่อ่ะ นี่ค่ะ เป็นพระเลี่ยงหมายเลขที่สามพร้อมเลี่ยมแบ่งปันที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะหมายเลขสี่เป็นพระกิ่งค่ะพี่จ๋ากิ่งปู่ทิมค่ะพี่ พระกิ่งหลวงปู่ทิมนะคะพี่จ๋ากิ่งปู่ทิมเก่าสวยค่ะ แบ่งปันที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่พระกิ่งเก่าสวยค่ะใต้ฐานมีร่องรอยการตอกโค้ดนะคะพี่จ๋ามีการอุดตอกโค้ดแบบนี้สามร้อยบาทค่ะพี่อ่ะเก่าสวยนะคะพี่หมายเลขที่ห้าเป็นปู่ทวดเนื้อว่านค่ะพี่ นี่ค่ะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่จ๋าเก่าสวยแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังนะคะพี่จ๋าเหมือนมีฝังตะกรุดหรืออะไรสักอย่างอยู่ด้านหลังหนึ่งดอกค่ะพี่ ปู่ทวดเนื้อว่านสามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะพี่เก่าสวยนะคะอ่ะหมายเลขที่หกเป็นเหรียญหลวงพ่อทองวัดราชโยธาค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อทองอายุครบหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปีนะคะพี่จ๋า พ่อทองวัดราชโยธาค่ะ แบ่งปันอยู่ที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่อ่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อทองวัดราชโยธาสามร้อยบาทค่ะหมายเลขที่เจ็ดนะคะพี่เจ็ดเป็นพระซุ้มกอวัดกรุเอ่อกรุวัดเงินคลองเตยค่ะพี่ซุ้มกอกรุวัดเงินคลองเตยเก่าๆค่ะ นี่นะคะ ซุ้มกอกรุวัดเงินคลองเตยหมายเลขที่เจ็ดค่ะพี่แบ่งปันสามร้อยบาทค่ะหมายเลขที่แปดเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดค่ะ เหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามแบ่งปันที่สามร้อยบาทหมายเลขที่แปดค่ะ หมายเลขเก้าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ แบ่งปันนะคะพี่จ๋ารูปหล่อหลวงพ่อเงินสามร้อยบาทหมายเลขที่เก้าค่ะพี่เก่าสวยค่ะพี่ หมายเลขที่สิบนะคะพี่ขาเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ค่ะพี่ เสมาปู่ทวดวัดช้างให้นะคะพี่ขาเป็นเหรียญหลังเรียบค่ะพี่ด้านหลังไม่มีตัวหนังสือนะคะพี่จ๋าเหรียญหลวงปู่ทวดค่ะพี่หลังเรียบมีร่องรอยการจานนะคะพี่ เหรียญหลวงปู่ทวดนะคะพี่จ๋าด้านหลังมีรอยจานค่ะอ่ะแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่หมายเลขสิบเอ็ดค่ะ สิบเอ็ดเป็นพระเนื้อผงพิมพ์สมาธินะคะพี่ พระเนื้อผงพิมพ์สมาธิค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าเป็นพระผงพิมพ์สมาธิแบ่งปันที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะอ่ะหมายเลขสิบสองเป็นขุนแผนค่ะพี่จ๋าขุนแผนใบพุทรานะคะพี่นี่ค่ะเป็นเนื้อดินเก่าๆนะคะพี่จ๋าพระขุนแผนใบพุทราค่ะเนื้อดินนะคะพี่จ๋าเก่าสวยเลยค่ะ แบ่งปันพี่ เอฟ ซี ที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่อ่ะแบ่งปันเลยนะคะพี่จ๋าถูกใจสนใจสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะ เป็นพระขุนแผนใบพุทราหมายเลขสิบสองค่ะหมายเลขสิบสามเป็นพระมเหสวนเนื้อชินนะคะพี่ พระมเหสวนนะคะพี่ขาองค์นี้เป็นเนื้อชินตะกั่วค่ะพี่เก่าๆเลยค่ะ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่ พระเนื้อชินเก่าสวยนะคะแบ่งปันค่ะพี่ขาที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทหมายเลขสิบสามค่ะอ่ะสิบสี่เป็นพระนางพญานะคะพี่นี่เลยค่ะ นางพญาเก่าๆนะคะพี่จ๋าพระนางพญาเก่าสวยค่ะ นี่ค่ะนี่เป็นหมายเลขที่สิบสี่นะคะพี่ แบ่งปันพี่ เอฟ ซี ที่สามร้อยบาทค่ะสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่ นี่ค่ะอ่ะหมายเลขสิบห้าเป็นนางพญาเช่นกันค่ะพี่ชมเนื้อหานะคะพี่เก่าๆเลยค่ะองค์นี้ นี่ค่ะ นางพญานะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่ที่สามร้อยบาทหมายเลขสิบห้าค่ะสิบหกค่ะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อคงค่ะพี่จ๋า พ่อคงวัดวังสับพรสนะคะพี่นี่ค่ะ เหรียญหลวงพ่อคงนะคะพี่จ๋าพ่อคงวัดวังสับพรสค่ะ แบ่งปันให้พี่ เอฟ ซี ที่สามร้อยบาทค่ะพี่สององค์ห้าร้อยบาทค่ะ เก่าสวยนะคะเหรียญหลวงพ่อคงสามร้อยบาทหมายเลขสิบหกค่ะสิบเจ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณค่ะพี่พ่อคูณมีร่องรอยการต่อโค้ดนะจ๊ะพี่จ๋ามาพร้อมการเลี่ยมค่ะ เหรียญหลวงพ่อคูณปีสามหกนะคะพี่ มาในเลี่ยมนะคะพี่จ๋านี่ค่ะพี่เหรียญสวยๆค่ะสวยนะคะพี่จ๋าเก่าสวยเลยค่ะเขียนว่ารุ่นพิเศษนะคะพี่เสาห้านะคะเอ้ยเสาเก้ากันยาสองพันห้าร้อยสามสิบหกค่ะ นี่ค่ะ เหรียญหลวงพ่อคูณปีสามหกรุ่นพิเศษพร้อมเลี่ยมแบ่งปันอยู่สามร้อยบาทหมายเลขสิบเจ็ดค่ะสิบแปดเป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อปานนะคะพี่พี่เนื้อดินพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่นะคะพี่จ๋าเนื้อดินพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่เก่าสวยค่ะ เนื้อดินพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่นะคะพี่แบ่งปันอยู่ที่สามร้อยบาทหมายเลขสิบแปดค่ะอ่ะสิบเก้านะคะพี่จ๋าเป็นสมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยค่ะพี่มาพร้อมเลี่ยมนะคะพี่จ๋า สมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยนะคะพี่จ๋ามาในเลี่ยมค่ะพี่เก่าสวยเลยนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อกวยพร้อมเลี่ยมค่ะเป็นแหวกม่านด้านหลังเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อกวยนะคะพี่จ๋าแบ่งปันที่สามร้อยบาทค่ะพี่ สมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยหลังรูปถ่ายสามร้อยบาทค่ะอ่ะหมายเลขยี่สิบนะคะพี่จ๋าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่จ๋านี่ค่ะ มาแบบนี้ลงให้ชมแบบนี้เนาะพี่เนาะอ่ะผิวพรรณแบบนี้นะคะพี่จ๋าองค์นี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินสามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่พี่อ่ะ ถูกใจสนใจสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามานะคะหนึ่งองค์สององค์แม่บ้านส่งให้ทุกรายการค่ะ นี่ค่ะอ่ะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินสามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบค่ะ ยี่สิบเอ็ดเป็นเสือนะคะพี่จ๋าอ่ะเสือหลวงพ่อวงค่ะพี่ อักขระลายยันต์ชัดสวยนะคะพี่จ๋าอันนี้เป็นเสือพ่อวงค่ะ แบ่งปันที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะ เสือหลวงพ่อวงค่ะพี่เก่าสวยนะคะแบ่งปันสามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบเอ็ดค่ะยี่สิบสองนะคะพี่เป็นพระเอ่อ ยี่สิบสองนะคะนี่ค่ะเป็นยอดขุนพลเนื้อผงนะคะพี่จ๋าเก่าๆค่ะพี่แม่บ้านสอบถามเข้ามานะคะพี่ เป็นเนื้อผงเก่าสวยค่ะ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ นี่ค่ะเนื้อหาเก่าสวยค่ะพี่จ๋าสามร้อยบาทหมายเลขที่อ่ายี่สิบสองค่ะยี่สิบสามนะคะพี่เป็นพระเนื้อผงปางไสยญาติค่ะพี่จ๋า เนื้อผงปางไสยญาตินะคะพี่ เนื้อผงปางไสยาสนะคะพี่จ๋าเก่าสวยสามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบสามค่ะ ยี่สิบสี่นะคะพี่เป็นพระเอ่อเป็นพระพุทธเนื้อตะกั่วนะคะพี่ขาองค์นี้เป็นเนื้อตะกั่วแม่แม่บ้านไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าพระอะไรยังไงนะคะพี่ขาเป็นพระเนื้อตะกั่วนะคะพี่พี่เนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ พระเนื้อตะกั่วค่ะพี่จ๋าเก่าสวยนะคะพี่อ่ะชมเนื้อหาแล้วแบบสวยนะคะพี่จ๋าเก่าๆแบบนี้เลยค่ะแบ่งปันอยู่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะยี่สิบห้านะคะพี่พี่เป็นตะกรุดเก่าค่ะ ตะกรุดถักเชือกนะคะพี่จ๋าเก่าๆเลยค่ะ ความยาวประมาณน่าจะเกือบสองนิ้วประมาณสองนิ้วโดยประมาณนะคะพี่ด้านในเป็นอั่ว นี่ค่ะอั่วอั่วน่าจะเป็นตะกั่วนะคะพี่ด้านในนะคะ นี่ค่ะแบ่งปันที่สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่เป็นการถักเชือกเก่าๆไว้ค่ะหมายเลขยี่สิบห้าค่ะยี่สิบหกเป็นพระผงรูปเหมือนหลวงปู่ทิมค่ะพี่ พระผงรูปเหมือนหลวงปู่ทิมนะคะพี่จ๋า นี่เลยค่ะ ด้านมีเอ่อด้านหลังมีร่องรอยยันนะคะพี่จ๋าเป็นเอ่อ รอยยันนะคะพี่เหมือนกับว่าด้านหลังมีรอยจานยันเนาะพี่เนาะนี่เป็นพระผงรูปเหมือนหลวงปู่ทิมหมายเลขยี่สิบหก สามร้อยบาทค่ะยี่สิบเจ็ดเป็นพระท่ามะปรางค่ะพี่ พระท่ามะปรางเนื้อดินนะคะพี่จ๋าองค์นี้เก่าสวยนะคะ พระท่ามะปรางนะคะพี่จ๋าแบ่งปันที่สามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบเจ็ดค่ะ อ่ะหมายเลขที่ยี่สิบแปดค่ะพี่จ๋าเป็นเหรียญเอ่อพระเจ้าตากนะคะพี่หลวงปู่ทิมปลุกเสกค่ะเหรียญพระเจ้าตากปู่ทิมปลุกเสกมีร่องรอยการตอกโค้ดนะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะพี่อ่ะ เหรียญพระเจ้าตากเก่าสวยนะคะพี่จ๋าแบ่งปันพี่ เอฟ ซี ที่สามร้อยบาทค่ะหมายเลขที่ยี่สิบแปดนะคะพี่อ่ะยี่สิบเก้าเป็นเหรียญปรกแปดรอบหลวงปู่ทิมค่ะมีร่องรอยการตอกโค้ดนะคะพี่จ๋าปกแปดรอบหลวงปู่ทิมค่ะพี่อ่ะสภาพมาแบบนี้นะคะพี่ขาแบ่งปันที่สามร้อยบาทค่ะสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่เหรียญปกแปดรอบหลวงปู่ทิมค่ะ เก่าสวยค่ะพี่ปกแปดรอบปู่ทิมสามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบเก้าค่ะ หมายเลขสามสิบนะคะพี่เป็นสมเด็จหลวงปู่มหาศิลาค่ะ สมเด็จหลวงปู่มหาศิลานะคะพี่จ๋า ด้านหลังมีอักขระลายยันต์นะคะพี่มีชื่อหลวงปู่เก่าสวยค่ะพี่ สมเด็จหลวงปู่มหาศิลาสามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะอ่ะหมายเลขที่สามสิบเอ็ดเป็นเอ่อพระผงดวงเศรษฐีหลวงปู่มหาศิลาพร้อมการเลี่ยมนะคะพี่ ผงดวงเศรษฐีนะคะพี่ขารุ่นหนึ่งมาพร้อมเลี่ยมค่ะวัดโพสีสะอาดอักขระลายยันต์ด้านหลังชัดสวยค่ะสามร้อยบาทได้เลี่ยมนะคะพี่จ๋าอ่ะหมายเลขที่สามสิบสองเป็นสมเด็จเก่านะคะพี่ สมเด็จเก่ามีร่องรอยการเออเขาเรียกไงพี่นี่นะมาแบบนี้นะจ๊ะพี่จ๋าอ่ะ ต้องแจ้งก่อนว่ามีเหมือนเป็นรอยถลอกรอยบิ่นออกไปด้านบนนะคะพี่มาแบบนี้ค่ะสามร้อยบาทหมายเลขที่สามสิบสองนะคะพี่เก่าสวยค่ะนี่ค่ะอันนี้เป็นด้านขอบนะจ๊ะพี่จ๋าถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะพลิกไม่ทันหันไวกราบขอโทษขออภัยค่ะพี่ ยังไงโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะพี่ขาเดี๋ยวแม่บ้านจะถ่ายรูปเพิ่มเติมให้ค่ะอ่าหมายเลขที่สามสิบสามเป็นสมเด็จเก่าเช่นกันค่ะนี่ค่ะ มาแบบนี้นะคะพี่จ๋าอันนี้เป็นหมายเลขที่สามสิบสามค่ะ เก่าสวยค่ะสมเด็จเก่าหมายเลขสามสิบสาม สามร้อยบาทค่ะ แบ่งปันพี่ เอฟ ซี ที่สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ นี่ค่ะอันนี้เป็นหมายเลขที่สามสิบสามค่ะสามสิบสี่นะคะพี่เป็นสมเด็จเก่าเช่นกันค่ะ สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าสมเด็จเก่าหมายเลขที่สามสิบสี่ค่ะ หนึ่งองค์สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่ถูกใจสนใจยังไงติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่จ๋า นี่ค่ะอ่ะเก่าสวยนะคะพี่หมายเลขสามสิบห้าเป็นสมเด็จเก่าเช่นกันค่ะนี่ค่ะเนื้อหาเก่าสวยประมาณนี้ค่ะ นี่เป็นหมายเลขที่สามสิบห้านะคะพี่ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่สามสิบหกเป็นพระลีลานะคะพี่ขา ลีลาวัดถ้ำหีบสุโขทัยค่ะพี่ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาท สององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่จ๋าอ่ะสำหรับ อี พี แบ่งปันยามเย็นของเรานะคะพี่พบกันที่ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปนะคะฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะพี่แม่บ้านนะคะพี่ขาขอกราบขอบพระคุณทุกสายเรียกเข้าทุกรายการตอบรับนะคะทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้แม่บ้านนะคะพี่ขากราบขอบพระคุณพี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะพี่จ๋าอ่ะสำหรับช่องทางในการติดต่อค่ะพี่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า นะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มค่ะสนใจนะคะพี่สามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาค่ะขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะสะดวกเป็นปลายทางโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ได้เลยจ้ะ เดี๋ยวแม่บ้านจะส่งพัสดุให้รอบบ่ายสองของทุกวันค่ะอ่าวันนี้ก็รบกวนพี่ๆนะคะดูให้ใช่ดูให้ชอบคิดให้ดีตัดสินใจให้ดีก่อนปิดจ้ะวันนี้ถ้าแม่บ้านพูดผิดทำอะไรไม่ถูกต้องหรือรูปภาพไม่ชัดเจนนะคะพี่ขากราบขอโทษขออภัยค่ะขอจบคลิป อี พี แบ่งปันยามเย็นไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า